สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะเมื่อนี้ก็มีแนวมาอ้างพี่น้อง <laughs> ขนมไข่อร่อยซอยแปดพี่น้องค่ะอย่าลืมบ่ได้อีหยังดอกเว้าซื่อๆลูกสาวเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย แล้วก็ได้ขนมเปี๊ยะมาฝากแม่เนาะค่ะเนาะแม่ก็สิกินได้บ่หลายดอกพี่น้อง อันนี้ใส่ฝอยทองไข่นะคะ ได้มาให้แม่สามกล่องใหญ่ๆพี่น้องจ๋าลูกกับอัน <laughs> บ่เอากล่องทิ้งเด้เออจมว่าอีแม่มันอังกระเป๋าเดินทางนั่งว่าสั่นเอาอังบ่อังกับคนมาจนป่านนี้แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบุญขอบคุณลูกสาว ได้ของมาฝากมาตอนแม่ได้กะปิมาจากบ้านหลายกล่องเติบพี่น้องจ๋าเหม็นกุ๊บถีบ <laughs> ค่ะ ลูกสาวกลับมาว่าอีแม่ข่าวบ้านเฮาคือดังคักแถวฝรั่งเตะหมอนั่นแหมว่าซั่นว่าเอาอีหล่าซั่นดอกว่าดังไปทั่วโลกเออลูกสาวไปเที่ยวเมืองไทยพอดีเพิ่งจะกลับมาพี่น้องจ๋านางก็เลยเออมาเว้ามาถาม สู่ฟังว่าค่อนข้างสิฮือฮาก็ตามข่าวน่ะเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ว่าเจ้าสิรวยปานใดเนาะค่ะเนาะก็อย่าเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอย่าดูถูกซึ่งกันและกันบ่ว่าบุคคลผู้นั้นสิต่ำต้อยด้อยค่าอิหยังก็สร้างสิอ่าผิวสีใดก็แล้วแต่สินับถือศาสนาใดก็ตามเนาะค่ะเนาะคุณก็ควรที่สิให้เกียรติของความเป็นคนให้เท่าเทียมกันเคารพซึ่งกันและกันบ่ว่าผู้นั้นสิเป็นคนท้องถิ่นหรือบ่ท้องถิ่นสิเป็นนักท่องเที่ยวหรือสิบ่เป็นนักท่องเที่ยวก็ตามสร้างเนาะค่ะเนาะซึ่งพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านก็เบิ่งข่าวก็สิรู้ดีเนาะค่ะเนาะซึ่งตอนนี้ก็ได้ยินว่าสิอ่าเพิกถอนวีซ่าบ่ให้อยู่ต่อ นี่เป็นบทเรียนนะคะ เป็นบทเรียนอย่างดีที่ฝรั่งหลายๆ คนที่สิไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย เมืองไทยไม่ใช่ใครๆก็จะไปอยู่ได้ อยู่ได้ แต่คุณจะต้องเคารพรักเมืองไทย เคารพสิทธิมนุษยชนทุกๆหนทุกแห่งที่คุณไปอาศัยอยู่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ ทุกๆที่ในโลกใบนี้คุณจะต้องเคารพสิทธิสิทธิมนุษยชนร่วมกันเหมือนคนคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะคันเจ้าสิถือว่าเจ้าเป็นคนห่างต่างมีมีเงินมีทองเจ้าสิไปเหยียบย่ำผู้อื่นบ่ได้นะคะค่ะ ถ้าคุณฮักประเทศไทยฮักคนไทย คุณก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมไทยของเราให้ถ้วนถี่ด้วยนะคะ ค่ะบ่แม่นเจ้าสิคิดอยากเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เมืองไทยใครๆอยากทำอะไรก็ได้ มันบ่แม่นเด้อเอออ่า คนไทยทุกคนถึงแม้นว่าสิมีความแตกต่างทางมุมมองทางด้านการเมืองหรืออีหยังก็แล้วแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิบอกให้คนไทยรักชาติรักแผ่นดินเจ้าของรักศักดิ์ศรี ของความเป็นคนไทย ทุกๆคนนะคะ ดังนั้นแล้วฝรั่งนี่โอ้ยยายลินอยากเว้าให้ฝรั่งฟังอยากให้ฝรั่งเห็นเออถ้าคุณคิดสิไปอยู่บ้านฉันสิไปอยู่เมืองไทยอืม ก็ให้เรียนรู้ไว้ทางด้านกฎหมายต่างๆการเคารพสิทธิ์ต่างๆคุณยังอยากให้คนอื่นเคารพสิทธิ์ของคุณเลยดังนั้นคุณไปอยู่ประเทศเราคุณก็ต้องเคารพความเป็นคนไทยของเราด้วยความโอบอ้อมอารีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ่แม่นว่าเป็นสยามเมืองยิ้มเจ้าอยากเฮ็ดจังใดก็ได้บ่แม่นนะคะถ้าคุณอยากจะใช้ชีวิตอยากอาศัยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแผ่นดินเมืองสยามอยู่คุณก็ต้องให้ความนบนอบความเคารพความเท่าเทียม ให้บุคคลเหล่านั้นเช่นกัน เนาะค่ะเนาะซึ่งข่าวที่ออกมา ทุกคนก็ติดตามดีพี่น้องคะมันก็เป็นแง่มุมหนึ่งที่คนไทยเฮา ได้ลุกขึ้นมาโดยเฉพาะ คนทางภูเก็ตเนาะค่ะเนาะค่ะทางภูเก็ตนั่นเพิ่นได้ลุกขึ้นมาต่อต้านหวังนี้ขับไล่ ฝรั่งผู้นี้ให้ออกไปซึ่งเคสนี้จะเป็นเคสตัวอย่างนะคะเฮ็ดให้ฝรั่งหลายๆคนทั้งคนบ่ดีก็ดีล่ะเออที่ไปอาศัยแผ่นดินเฮาอยู่นี่ไปสร้างความเดือดร้อนก็หลายเออก็บ่ว่ากันล่ะเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิประเทศใดมันก็มีคือเก่าพี่น้องค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลกระทบ ผลกระทบอืม มันผลกระทบถึงเมียฝรั่งหลายๆคนคือกันเด้เพราะว่าการที่เฮามีแฟนเป็นฝรั่งมีสามีเป็นฝรั่งเนาะค่ะเนาะส่วนใหญ่แล้วสามีของทุกๆคนก็ เข้าใจถึงวัฒนธรรมบ้านเฮาดีเข้าใจถึงความเป็นไทยของเฮาดีนะคะก็จะบ่ค่อยมีปัญหา ให้ได้ยินพอเท่าใดซึ่งโตยาลินเองก็เคยมีสามีฝรั่งนะคะซึ่งอันใดสมควรอันใดบ่สมควรอันใดถูกกาลเทศะบ่ถูกกาลเทศะเราจะต้องบอกต้องสอนผัวเรานะคะผัวเจ้าสิจนก็ต้องบอกผัวเจ้าสิรวยเจ้าก็แฮงต้องบอกอันนั้นบ่เหมาะเด้ออันนี้บ่เหมาะเด้ออย่ามาใช้สิทธิ์เบ่งนะคะค่ะอย่ามาเป็นมาเฟียอย่ามาเป็นมาดามมาเฟียอันนี้ยายลินก็เคยถืกนะคะอันมาดามมาเฟียนี่เออบ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะเกลียดมากๆเลยเออถือสิทธิ์ยกตนข่มท่านถือสิทธิ์ว่าตัวเองมีกินมีใช้ข่มผู้อื่นมันก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะแห่งเฮาเป็นเมียฝรั่งมีผัวต่างชาติ เฮาแฮงต้องควบคุมคนของเฮาให้อยู่ในกฎในเกณฑ์ให้อยู่ในระเบียบให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยอยู่จังใดให้คนไทยเพิ่นฮักเพิ่นแพงคือจังเฮาฮักเขานี่พี่น้องคะบอกเอาสอนเอาเตือนเอาผัวนั่นเออแม่นอยู่ดอกคนเฮาลอยพอพันแม่บ่ว่าไทยว่าฝรั่งล่ะบ่ว่าประเทศใดล่ะ ความใจร้อนความหัวรุนแรงก็มีบ่แตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้เฮาเป็น ผู้ร่วมชีวิตนี่ก็ต้องมีสติหลายๆกว่าเขานะคะ เพราะว่าเฮาเอาเขามาอยู่แผ่นดินเกิดของเฮาหรือว่าเรามาอาศัยอยู่แผ่นดินเกิดของเขานี่จังจังเมียฝรั่งหลายๆคนนึงในหนังกายลินนี่แหละเออเฮามาอาศัยอยู่ประเทศอังกฤษนี่เราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของคนที่นี่เฮาก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของฝรั่งว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอยู่ให้ถูกอยู่ให้เป็นเอ่อเฮาจังกะสิเป็นแต่อยู่แล้วก็อยู่แบบมีความสุขแม่นบ่พี่น้องว่าแต่ว่าเท่าที่เบิ่งแล้วนี่โอ้คันไปอยู่เมืองไทยแล้วมีคนหนุนหลังอันนั้นอันนี้มันสิเกิดเป็นการเหลื่อมล้ำทางสังคมเนาะค่ะเนาะค่ะแม่นแท้แฮงฝรั่งนี่มาดูถูกเฮานี่ตรงที่ว่าคนไทยขอโทษเพิ่นได้เพิ่นบ่ยอมขอโทษเฮานี่อ้าวคุณถือสิทธิ์อีหยังมาตั้งแต่ไสจังค่อยสิบ่กล้าขอโทษเฮาทั้งๆที่คุณคุณทำลายผู้หญิงแท้ๆเออตอนนี้คุณสิหมดโอกาสแล้วเพราะว่าคุณได้ตัดหนามโพทางเจ้าของเมืองไทยน่ะผู้ใดได้อยู่กับบุญวาสนาแล้วตั้งแต่ฉันเป็นคนไทยแท้ๆฉันอยากไปอยู่บ้านฉันฉันก็อยู่บ่ได้ฉันบ่มีเงินที่สิขับเคลื่อนชีวิตเจ้าของหรือว่าครอบครัวให้อยู่รอดไปแต่ละมื้อก็จำใจจำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศทนหนาวนี่ทนอ่าตกระกำลำบากหาเช้ากินค่ำนี่สิเก็บก็บ่มีสิเก็บเงินกลับบ้านก็ยังบ่มีนี่เจ้าโอกาสดีแค่ใดเพราะว่าเจ้ามีเงินกว่าตู้ข่อยเออเจ้าไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนี่เจ้าไปได้กินได้อยากไปอยู่เมืองฟ้าสวรรค์นี่เมืองไทยคือเมืองสวรรค์นะคะบ่แม่นจะเมืองนรกเด้อแต่ว่าตอนนี้เจ้าก็สิตกนรกคือว่านั่นล่ะเพราะว่าเจ้าเฮ็ดโตเจ้าเองนะคะคนไทยฮักแผ่นดินเจ้าของเยี่ยงชีวิตเจ้าของนะคะดังนั้นแล้วถ้าคุณอยากอยู่ประเทศไทยคุณก็ต้องเคารพสิทธิมนุษยชนเคารพความเป็นคนไทยเราภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยเกิดในแผ่นดินไทยนะคะค่ะในโขงเขตนี้มู่เจ้าหาบ่ได้ดอกเมืองไทยน่ะเป็นเมืองที่ independent บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใดดังนั้นแล้วคุณอย่ามากดขี่ข่มเหงดูถูกศักดิ์ศรีคนไทยเป็นเด็ดขาดนะคะคันว่าสั่นเจ้าก็สิบ่ได้อยู่ในประเทศแผ่นดินสยามคือจังในข่าวนี่ล่ะพี่น้องจ๋าฝรั่งนี่เขาก็ถามเฮาหลายอย่างเด้เขาสิถามเฮาได้ว่าคำหยาบคำด่าภาษาไทยด่าแบบหนักๆด่าแบบใดยายลินเฮ็ดงานนี่ฝรั่งถามยายลินเด้ผู้เพิ่นอยากรู้พี่น้องแต่ว่านิสัยเขาเจ้าก็มีผู้หยาบผู้บ่หยาบมีผู้อ่ ดีผู้บ่ดีคือกันกับบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องยายลินก็สิบอกว่าอันนี้บ่สมควรสิเว้าเด้อถ้าเธอกลับเมืองไทยเธอบ่สมควรที่สิเฮ็ดตรงนี้เด้อเออสำหรับคนไทยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกับแนวหมู่นี้เอออ่าวัฒนธรรมหมู่เฮามันต่างกันยายลินก็สิแยกแยะให้ฟังส่วนใหญ่แล้วฝรั่งไปเมืองไทยกลับมาแล้วให้ feedback ดีแทบจะทุกคนพี่น้องเท่าที่ยายลินได้ยินมีหน่อยนักหน่อยนะที่สิกลับมาแล้วมาเว้าดูถูกประเทศไทยอันนั้นอันนี้โอ้ยยายลินด่าเลยเด้ลินว่าเที่ยหน้าบ่ต้องไปเออไปมาแล้วมาเว้าความบ่ดีเออก็ถือซะว่าประสบการณ์ต่อแต่ประเทศเจ้าก็ยังบ่มีหม่องดีหมดซุหม่องนั่นแหละมันบ่มีหม่องใด perfect ดอกเอออันเจ้าไปบ่ happy ผู้อื่นเขาไปเป็นร้อยคนพันคนแสนคนเขาลังลื่นๆไปเขาก็ happy เบิดมีตั้งแต่เจ้านี่ล่ะบ่ happy ย้อนกับสิ่งเล็กๆน้อยๆอันใดเจ้าก็สิให้ได้ดังใจเจ้าคือประเทศเจ้าเสียใจเด้อประเทศเจ้าก็ยากคือกันนั่นล่ะบ่แม่นแต่ประเทศฉันดอกเอ้ยอย่าลิ้นใส่ปาบๆเลยค่ะอืมเราสิมาดูถูกกันจังสันจังสี่บ่ได้นะคะอย่าลิ้นใส่เป๊ะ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 คือกันเออให้ได้รู้เลยว่าคุณอย่ามาเหยียบย่ำคนไทยหรือว่าประเทศฉันให้ฉันได้ยินเด้อบ่พอใจก็บ่ต้องไปบ่ต้องไปเหยียบอีกตายอยู่นี่ละเออบ่ต้องไปเที่ยวไปเที่ยวประเทศอื่นพุ่นเออเจ้าอยากไปหม่องใดเจ้าก็ไปหม่องเจ้า happy อันใดเจ้าบ่ happy เจ้าบ่ต้องไปแล้วก็บ่ต้องมาจ่มด่าคนไทยให้ฉันได้ยินเออเฮาก็ต้องบอกต้องเว้าให้ฝรั่งบ่แม่นยืนอันให้เขาข่มเหงหรือว่าบ่มีการตักเตือนเขาในกรณีนี้ก็คือสิเอ่อเป็นเคสแบบเป็นบทเรียนให้ฝรั่งหลายๆคนเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะเอาข่าวให้หมู่ฝรั่งนำกันเบิ่งอยู่เด้พี่น้องเขาเจ้าว่าอุ๊ยคือเป็นตาอยากอายแท้ซั่นคันแม่นฉันฉันคือสิอยู่บ่ได้ดอกอยากอายคักว่าซั่นว่าน่ะเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือเป็นจั่งซั้นว่าซั่นบ่น่าเชื่อว่าซั่นว่าฝรั่งน่ะจนจนบ่บ่โอเคพี่น้องค่ะหมู่ยายลินนี่ไปเมืองไทยบ่อยฮักเมืองไทยฮักประเทศไทยนะคะพอได้ยินข่าวนี่ก็รู้สึกบ่โอเคหลายๆแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะเอ่อก็ต่อต้านน่ะพี่น้องคะเขาก็บอกปากต่อปากว่าเออเบิ่งกรณีนี้ไว้ผู้ใดสิไปเมืองไทยเออสิไปเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้เออยามคนไทยเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสเพิ่นใจดีเพิ่นพร้อมที่สิดูแลพร้อมที่สิฮักพร้อมที่สิอ้าแขนต้อนรับคนต่างชาติเสมอแต่อย่าไปดูถูกเหยียดหยามโน่นนี่นั่นเพิ่นแบบในข่าวเด้อเออหาหม่องกลับบ้านบ่ทันเด้เออเพิ่นก็บอกกันเว้ากันพี่น้องคะค่ะมื้อนี้ก็มีแนวมาฝากมาตอนโซเลสู่กันฟังถึงข่าวดังเนาะค่ะเนาะสำหรับยายลินบ่มีผัวยายลินก็แล้วไปอยู่ดอกผู้ใดมีลูกมีผัวที่ส่งสี รุนแรงแหน่จักหน่อยก็เบิ่งกันแย่งกันเด้อยามมันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วมันเอาบ่อยู่เด้เออแต่ทางนี้ทางนั้นก็จากพฤติกรรมของบุคคลผู้นั้นเองเนาะค่ะเนาะค่ะสีดีสีชั่วก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของบุคคลผู้นั้นล่ะที่สิเป็นตัวตัดสินของเขาเองนะคะ ค่ะทางนี้ทางนั้นยายลินก็ขอส่งกำลังแรงใจให้พี่ๆเพื่อนๆที่พาสามีกลับบ้านขอให้เที่ยวอย่างมีความสุข อยู่ให้มีความสุขไปให้มีความสุขเด้อค่ะเด้อไปใส่มาใส่ให้ตลอดปลอดภัยเออ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชมรับฟังแบ่งปันความคิดเห็นจนว่าจบม่วนเด้อค่ะเด้อยายลินมักกองอันนี้มันงามค่ะยายลินลาไปแล้วพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ